ตอนแรกนะครับครับมัดเด็ดมัดใหญ่ประจำรายการครับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับบั้งไฟขวัญใจมหาชนนะครับ
มาคุยกันนะพี่น้องผมมาคุยกันนะไว้ เขามาคุยกัน
แอ๊ดเทวดา นะครับมื้อนี้อาจารย์แอดมาเองนะครับ สั่งไงนะครับ อาจารย์แอดนะครับ มาเองนะครับมื้อนี้ ทีรีแน่นอนนะครับสำหรับทีมงานแอดเทวดานะครับปีศาจหางจาก
มาคุยกันไป อบตแอดนี่นะมันเรียนไม่ยากดอกมันเรียนตามเรียนตามเกณฑ์
บ้านหัวเมืองนะครับอำเภอมหาชนะชัยนะครับ
นะมาเขามา
ครับแอ๊ดเทวดานะครับสร้างบ่เปิดราคานะครับ
ทีมงานของวังสันติสุขบังต่อไปขยับไปเลยนะครับ
ครับสั่งบตีนะครับ
วังสันติสุขบังต่อไป
เลขสูงนะครับ
ขยับมานะครับ
แอ๊ดเทวดา
เอาให้เวลาพี่น้องอึดเดียวนะครับอึดเดียวท่านตัดสินใจ กับตัวเลข ที่ อยากนะครับ ทำเวลานะครับทำเวลานำ วังสันติสุขขยับเข้ามาครับ
เดี๋ยวให้เบิ่งเงินอีกแค่นึงก่อน ต้นทวนสถิ
ขออนุญาตทุกท่านเด้อขออนุญาตเอื้อยอ้ายพ่อแม่น้องนุ่งนะครับจะปล่อยบังไฟแล้วนะครับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานแอดเทวดาจงโชคดี3 2 1ไป
ไปลูกไป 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 ที่นี่เลยนะครับ สวยงามนะครับ การเดินทางของแอ๊ดเทวดานะครับ
องศาถนัด
ไปลูกหลักไป
ผู้บนมัดบนกับวนขุดต้อง
เบียดแล้วนะครับ
ลง ล่างฟ้า
ล่างไป ข้อลอยวีนะครับแอ๊ดเทวดานะครับ นะครับข้อลอยวีนะครับแอ๊ดเทวดานะครับ สวยงามมากๆนะครับ การเดินทางนะครับ จังหวัดแรกนะครับ
การเผาการลากการเลื่อย ทำงานต่อเนื่องนะครับ
ไปลูกไปบดมบ่ไหลแล้วพอมันของแท้
วันยังไม่ได้ดับนะครับพี่น้องครับ ข้อลอยวินะครับแอ๊ดเทวดานะครับ
บ่ต่ำนะครับ
บ่ต่ำเด้อครับพี่น้อง
การวางหางเริ่ม
การวางหางเริ่มแล้วนะครับ
หางดี
หางดีครับแล้วนะครับ
คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงเกียบๆในพื้นป่าขาวนะครับด้านบนนะครับ ให้ความสนใจมากๆ พายดำกะหาให้ได้เลยช่องเด้อ หาช่องให้ได้นะครับ ปุ่นอยู่ในพื้นขาวๆนะครับครับผม
เบานะครับพี่น้องครับ
คอยโยกคอยหมุนตีไป
50ผ่านไป
เบิ่งไปเรื่อยๆ
ฮะไอ้ที่ออกมาพี่ได้
กำลังไปกำลังไป
ที่มองนี้ได้ครับท่านนี้ก็ได้อยู่
เบานะครับ
กำลังไปนะครับ
ครับผมยังอยู่สูงนะครับ
วีเวิร์นวีเวิร์น
430เนี่ย
เบิ่งกันนะครับ8 8ผ่านไป
มาเบิ่งเลยนะพี่น้องออกมาเบิ่งน้ำไผ่ดำเลยเดี๋ยวลงไปลง
ทางพายดำมันโล่งนะครับออกไปเบิ่งเลยนะครับ
ออกมาเบิ่งเลยนะครับนี่ เป็นช่องนี้นะ ออกมาเบิ่งเลยนะครับเดี๋ยวออกมาเบิ่ง
400ผ่านไป
ออกมาเบิ่งนะครับ
ไอพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับไอพี่น้องเบิ่งเลข20นะครับ ไอพี่น้องเบิ่งเลข20ไปหา30นะครับ10คะแนนผ่านไป โอ้ยจะเป็นครับนะครับ ครับ มุมนี้ก็ยังได้นะครับ20ผ่านไป
โอ้ย นี่แหละครับเนี่ย
สวยงามเหลือเกิน
น้ำตาลเห็นน้ำตาลนะครับ ตามลงมา
35
ยังไม่บอกมีสัญญาณตะกอนจะออกเวลา
435
โอ้ยไม่ก็ได้แต่มัน
มันยกไกลก็ต้องไปเฝ้านะครับก็ต้องไปเฝ้ายางไม้มันเป็นสัญญาณก้อนนะครับ แต่ว่าที่เดี๋ยวนี้นั่นขึ้นนับอึงไข่นะครับ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
พลาดแล้วเอาเลย
435